สวัสดีครับปั่นจักรยานมายามเช้า ผ่านมาทางเวทีมวยราชดำเนินครับ เวทีมวยราชดำเนินก็อยู่ตรงถนนราชดำเนินนะครับแล้วก็ตรงข้ามกับ กองทัพบก เช้าๆอย่างนี้ครับอ่าก็จะเห็น นักมวยครับน้องๆนักมวยกำลัง วิ่งลดน้ำหนักกันอยู่สวัสดีครับ นี่ซ้อมครับ ลดน้ำหนักเพื่อให้ ชั่งได้ ตามพิกัด นี่ฮะ สนามมวยราชดำเนิน สวัสดีครับคุณตำรวจวันนี้กระทรวงท่องเที่ยวมีอะไรครับ
เขา มาพวกม็อบชาวนาใช่ป่ะ
อ้าวเหรอฮะ
เออเขา ไม่ได้ไอ้ไอ้นี่หรอก เขายืนอยู่โน่นเขาจะมายื่นที่นี่
อ๋อกันไม่ให้เขาอ๋อนู่นเหรอฮะที่ยืนน่ะฮะ
ครับ
อ้าวเจอม็อบชาวนาพอดี เออ ความทุกข์ร้อน มีอยู่ทุกหย่อมหญ้านะฮะ เป็นธรรมดา อ่าน้องๆนักมวยก็วิ่งมาพอดีครับ ขอบคุณครับอ่า ไปดูต่อฮะ ครับก็นี่คือเวทีราชดำเนินยามเช้านะครับ